はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมกำลังเข้าสู่เกม pso2 หรือ PHANTASY STAR ONLINE ทู นะครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาไปลง Limited Quest ของกิจกรรมฉลองครบรอบ แปด ปีในช่วงครึ่งหลังกันนะครับ
どのクエストにする？
โอเค แล้วก็มาหา เอ็น พี ซี ตรง Quest Counter นะครับ จากนั้นเลือกไปที่หัวข้อของ Limited Quest แล้วก็จะเป็น Limited Quest ตัวนี้เลยนะครับ Battleship Infiltration Enhancer ซึ่งเป็น Limited Quest ในช่วงครึ่งหลังของกิจกรรมฉลองครบรอบ แปด ปีนะครับ แล้วก็จะมีการแบ่งเป็นสี่ระดับเหมือนเดิม ก็คือระดับ Hard Super Hard Extra Hard แล้วก็ Ultra Hard นะครับ ระดับ Hard ต้องการเลเวลของผู้เล่นเป็นเลเวลตั้งแต่ แปด เป็นต้นไปจะสามารถลงได้ Super Hard เป็น สี่สิบ Extra Hard เจ็ดสิบ แล้วก็ Ultra Hard จะเป็นเลเวล แปดสิบห้า ทั้ง Main Class แล้วก็ Sub Class เลยนะครับ ก็ยังเป็น quest ที่ไม่มีการจำกัดระยะเวลาในการลง แล้วก็ไม่มีการจำกัดในเรื่องของ damage สูงสุดด้วยนะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นเรื่องของไอเทมที่มี drop ใน quest นี้นะครับ เริ่มจากอาวุธก่อนกันละกัน อาวุธก็จะเป็นไปตามนี้เลยนะครับ ก็จะมีตั้งแต่อาวุธ สิบห้า ดาว มีในเรื่องของอาวุธ สิบห้า ดาวที่เป็นซีรีส์คุริสะซึ่งเป็นซีรีส์ที่เคยมีมาก่อนใน Limited Quest ช่วงอาครึ่งแรกนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกอาวุธ สิบสี่ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆ แต่ว่าเอาตามตรงแล้วเนี่ยสำหรับคนที่มาฟาร์ม quest นี้นะครับ โดยส่วนใหญ่เขาจะเน้นไปการอาหาเรื่องของตัวโมดูล ซึ่งจะเป็นโมดูลของบอสตอนสุดท้ายนะครับ ซึ่งก็จัดว่าเป็นไอเทมที่มันมีการซื้อขายค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือจะเป็นตัว Trigger Quest นะครับ Trigger Quest ของ Limited Quest ในครั้งนี้ก็จะมีการ drop ในเรื่องของ Trigger Quest ประจำ quest ตัวนี้ด้วย ซึ่งก็จะเป็น quest ที่เราสามารถไปใช้ในการฟาร์มของได้ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของ orb นะครับ แต่ว่า orb ในที่นี้ก็คือจะเป็นเรื่องของ Super Orb นะครับ คือในเรื่องของ Limited Quest ช่วงครึ่งแรกเนี่ยจะเป็นอ่า Super Orb ที่เป็นหมายเลขหนึ่งถึงห้าซึ่งจะเป็นเรื่องของอาวุธ แต่ว่าสำหรับ Limited Quest ในครั้งนี้นะครับ มันจะเป็น quest ที่จะ drop Super Orb ที่เป็นหมายเลข หก จนถึงหมายเลข แปด หรือก็คือจะเป็น Super Orb ที่จะใส่ให้กับ unit นะครับ แล้วก็บางชิ้นเนี่ยจัดว่ามีราคาค่อนข้างจะสูงมากในตลาดด้วย ก็เลยจะเป็นจุดที่เราสามารถมาฟาร์มกันได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยอ่าและนี่ก็เป็นแผนที่ของ Limited Quest ในครั้งนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นแผนที่ที่เราจะอยู่ในกองยานของฝั่งศัตรู แล้วก็ quest ตัวนี้นะครับจะเป็น quest ที่มันจะมีแท่น warp ซึ่งแท่น warp มันจะมีการสุ่มพวกเราไปตามแต่ละจุดของพื้นที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งใน area แรกตรงนี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมดอ่าห้าจุดด้วยกัน แต่ว่าในการเล่นแต่ละครั้งนั้น จะมีการสุ่มพวกเราไปทั้งหมด สาม จุด เมื่อไปจนครบทั้ง สาม จุดเรียบร้อย เราก็จะสามารถไปยังพื้นที่ต่อไปได้นะครับ มาเริ่มจากจุดแรกที่เราจะมีโอกาสสุ่มมาเจอกันบ้างนะครับ ก็จะเป็นตรงบริเวณด้านล่างขวาของแผนที่นี้ ซึ่งจะเป็นห้องสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มันจะมีเรื่องของความสูงต่ำด้วย ซึ่งเปิดมาเนี่ยเราจะเจอกับตัวบอสวอร์ดากอน แล้วก็จะมีลูกน้องที่จะคอยโจมตีมาจากทางด้านบนนะครับ ซึ่งเราจะโจมตีบอสไปเลยก็ได้ หรือว่าจะแบ่งบางคนเนี่ยไปโจมตีใส่ศัตรูที่อยู่ด้านบนก็ได้นะครับ แล้วก็สำหรับ monster บริเวณด้านบนถ้าหากว่ามีการกำจัดไปบางส่วนแล้ว มันก็จะมีการ spawn ในเรื่องของตัวบอส Flame Demon แล้วก็ในเรื่องของ Bomber Golem มาด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเราสามารถกำจัด monster บางจุดได้ มันจะมีแท่น warp ที่ทำให้เราสามารถกระโดดไปมาในเรื่องของแผนที่บริเวณนี้ได้ด้วยนะครับ ต่อไปจุดที่สองนะครับก็จะเป็นบริเวณตรงกลางของแผนที่เลย ซึ่งตรงนี้ก็จะมี barrier กั้นแต่ละโซนไป ซึ่งก็จะให้เราเนี่ยกำจัด monster ตามแต่ละจุดนั้นๆก่อน ถึงจะมีการเปิด barrier ให้เราไปต่อได้นะครับ และจุดเด่นตรงนี้ก็คือมันจะมีระเบิดที่เราสามารถใช้ในการสร้างความเสียหายกับศัตรูได้ แต่ว่าก็ระวังอย่าไปโดนเองนะครับ ต่อไปจุดที่สามนะครับก็จะเป็นบริเวณบนขวาของแผนที่ ซึ่งตรงนี้นะครับลักษณะของมันคือจะเป็นห้องแบบเป็นวงกลม แล้วก็ถ้าหากเราทำเริ่มทำการกำจัด monster กลุ่มแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมีเลเซอร์ที่อยู่ในห้องเนี่ยมันก็จะเริ่มมีการหมุนวนไปในห้องไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเลเซอร์ก็จัดว่ามี damage ค่อนข้างจะโหดเหมือนกันก็ระวังอย่าไปโดนมากจนเกินไปนะ แล้วก็ให้เรากำจัด monster ตามทางไปเรื่อยๆ และสุดท้ายก็จะเจอกับบอสสองตัว ให้เรากำจัดบอสสองตัวให้ได้ ก็จะมีการเปิดแท่น warp ให้เราไปต่อแล้วนะครับ ต่อไปจุดที่สี่นะครับก็จะเป็นบริเวณบนซ้ายของแผนที่ ซึ่งจุดเด่นตรงนี้ก็คือมันจะมีสวิตช์ให้เราโจมตีอยู่ สอง จุดนะครับ แล้วก็จุดเด่นบริเวณนี้ก็คือมันจะมีฝนเลือดตกลงมา ซึ่งฝนเลือดอันนี้นะครับมันจะคอยสร้างความเสียหายกับผู้เล่นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ซึ่งจะมีการสร้างความเสียหายเนี่ยประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ของผู้เล่นนะครับ แล้วก็ยังมีการ nerf ในเรื่องการ heal ของผู้เล่นเนี่ยลงไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย หรือก็คือการ heal ทุกอย่างของเรานะครับจะฟื้นได้แค่ทีละหนึ่ง เอช พี ตอนที่มีฝนตกเท่านั้น เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขก็คือให้เราโจมตีสวิตช์ทั้งสองอันนี้ให้ได้นะครับ ฝนถึงจะหยุดตก แล้วก็เราสามารถกลับมาฮิวได้ตามปกติแล้ว แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ฝนก็จะกลับตกตกลงมาอีกรอบนึง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับมาตีสวิตช์อีกรอบนะครับ ซึ่งก็จะเป็นบริเวณที่จะเป็นการแข่งกับเวลา ถ้าเรายิ่งอยู่นานเนี่ยเราจะยิ่งเสียเปรียบนะครับ ต่อไปจุดที่ห้านะครับก็จะเป็นบริเวณทางซ้ายของแผนที่ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นห้องสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งห้องเนี่ยก็ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเลย ก็แค่จะมี monster ออกมาทีละกลุ่มทีละกลุ่มไปเรื่อยๆ ก็ให้เรากำจัด monster ทั้งหมดเราก็สามารถไปต่อได้แล้วนะครับ เมื่อเรากำจัด monster ตามจุดต่างๆ ครบทั้ง สาม จุดจากทั้งหมด ห้า จุดได้แล้วนะครับ ก็จะมี warp ที่ให้เราสามารถไปยังพื้นที่ สอง ได้ แล้วก็ในพื้นที่ สอง เราจะเจอกับบอสเพียงตัวเดียวเลยนะครับ นั่นก็คือกุลาบุเอ็กคุเซคุรุหรือก็คือบอสประจำ ดี วาย Quest นะครับเป็นบอสหุ่นยนต์ที่จะมีอาวุธอาเป็นเคียวอันใหญ่เลย ซึ่งวิธีการสู้กับบอสตัวนี้นะครับ ง่ายๆก็คือให้เราทำลายจุดอ่อนด้านหลังของตัวบอสให้ได้ก่อน จากนั้นเนี่ยบอสก็จะเข้าสู่โหมดโจมตี ในจังหวะนี้ให้เราใช้การโจมตีที่สามารถติดสถานะ burn ได้ โจมตีใส่บริเวณจุดอ่อนด้านหลังนะครับ ถ้าหากบอสติดสถานะ burn เนี่ยบอสจะมีการ stun แล้วก็แบบจะ stun แบบล้มแบบค่อนข้างจะนานมาก ก็จะเป็นจังหวะที่เราสามารถใช้ในการสู้กับบอสได้แบบง่ายๆเลยนะครับ โอเคครับ และนั่นก็เป็น Limited Quest ในช่วงครึ่งหลังของกิจกรรมฉลองครบรอบ แปด ปี Battleship Infiltration Enhancer นะครับ ซึ่งก็เป็น Limited Quest ที่ก็จะมีการ drop ไอเทมที่น่าสนใจเหมือนกัน อย่างเช่น ไอเทมประเภทโมดูลของตัวบอส จะมีในเรื่องของพวกอาวุธ แล้วก็จะมีในเรื่องของเหรียญฉลองครบรอบ แปด ปีด้วย แล้วก็อย่างหนึ่งคือมันจะมีการ drop เรื่องของ Trigger Quest เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งจะเป็น Trigger Quest ที่เราจะใช้ในการเปิด Trigger ของ Limited Quest ตัวนี้ได้ ซึ่งเรื่องของ Trigger Quest เนี่ยเดี๋ยวจะขอไปอธิบายอีกทีหนึ่งในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ Limited Quest อันนี้เราสามารถเล่นได้จนถึงวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันยี่สิบ นะครับ ใครที่สนใจไอเทมชิ้นไหนก็อย่าลืมมาฟาร์มก่อนที่จะหมดระยะเวลากิจกรรมกันด้วยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน